สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนคนอีสานนะครับ ที่ไปอยู่ต่างแดนนำแน่เนาะครับเนาะ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยเฮานำนะครับเนาะ แล้วก็ทุกภาคนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องสรรพคุณและหน้าที่การทำงานของฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนี้ใครก็รู้นะครับ ว่าเขามีหน้าที่ทำงานของเขา ระบบทำงานของเขานะครับ มีหน้าที่อย่างไรนะครับ ที่แน่ๆ นะครับ พี่น้องก็ฮู้จักกันละ เกี่ยวกับหวัดกับไอเนาะครับเนาะ บาดนี้ผมสิมาอธิบายนะครับ มาเว้าปันฟังนะครับ คันผู้ฮู้แล้วนะครับ เพิ่นก็ใช้และเพิ่นก็บอกต่อไปนะครับ เพื่อเป็นทานนะครับ คันคนที่ยังบ่ฮู้บาดนี้ว่าใช้ภายนอกใช้จั่งใดนะครับ ผมสิบอกพี่น้องให้ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย คนที่เป็นเกี่ยวกับอีสุกอีใสนะครับ ฟังดีๆ นะครับเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เป็นอีสุกอีใสนะครับ เกิดจากเชื้อโรคชนิดหนึ่งนะครับ น้ำเหลืองกะบ่ดีนะครับ มันเป็นการอักเสบของผิวหนัง เป็นเปื่อย เป็นตุ่ม ผุพอง ออกฮ้อนออกรนนะครับ ปวดแสบปวดร้อน อุ้ย ทรมานครับพี่น้อง ผมเห็นเขาเจ้าเป็นทรมานนะครับ บาดนี้ผมสิบอกบาดนี้ ว่าเฮาสิแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจั่งใดนะครับ ว่าเฮาสิเอาฟ้าทะลายโจรนี่ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจั่งใด เอาไปใช้ประโยชน์จั่งใด เห็นตั้งแต่เขาเจ้าเอาไปกินนะครับ บรรเทาอาการหวัดนะครับ เจ็บคอนะครับ บาดนี้ให้พี่น้องเอาฟ้าทะลายโจรนี่หูดเอาเลยครับ หูดเอาเทิงใบเทิงง่ามันนี่ครับ ดอกมันก็เอาคือกันนะครับ ให้ว่าเอาเบิดนะครับ บ่เอาแต่ฮากมันเท่านั้นแหละครับ เอามาแล้วไปล้างน้ำดีๆ บาดนี้พี่น้องเอาไปล้างน้ำดีๆ แล้วก็เอาไปตำนะครับ ตำนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาไปตำให้ละเอียดนะครับ บาดนี้คันบางคนนี่เพิ่นฟ้าวหลาย เพิ่นตำตำตำให้ละเอียดแล้วก็เอาไปพอกเลยนะครับ พอกตรงที่เป็นนะครับ เป็นอีสุกอีใสนะครับ ออกฮ้อนปวดแสบปวดร้อนนะครับ นั่นละเอาไปพอกเลยนะครับ ความขมของฟ้าทะลายโจรนี่นะครับ สิไปซ่อยเรื่องความออกฮ้อนนะครับ ให้มันเย็นลงเด้ คันมันออกฮ้อนหลายมันก็สิเย็น เพราะว่าสมุนไพรทุกอย่างที่มีรสชาติขมนี่ สิเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นทั้งหมดครับ แต่ว่าหั้งสิเย็นหน่อยหรือเย็นหลายเท่านั้นนะครับ พี่น้อง ผู้บ่ทันได้ฮู้จำเอาเด้อ แพทย์แผนไทย แพทย์ผู้ครูภูมิปัญญานี่เพิ่นบอกมานะครับ แล้วเพิ่นก็ เฮ็ดนำคู่นำคนมาหลายแล้วครับพี่น้อง มันมีอีกอยู่นะครับ ไอ้นี่ครับ นี่ก็แม่น ซุมนี่มันบ่แม่นเด้อครับเด้อ ซุมนี่บ่แม่นฟ้าทะลายโจรเด้อนี่ อ่างกาบหนูซุมนี่ครับ นี่ครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ตำ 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 ตำดีๆ นะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็เอาไปพอกตรงที่เป็นอีสุกอีใสนะครับ มันจะช่วยบรรเทาอาการที่ปวดแสบปวดร้อน ออกฮ้อนออกรนบ้านเฮานะครับ ใจสิขาดเด้ครับพี่น้อง มันเป็นมาแล้ว ตำเอา บิดเอาแต่น้ำมันก็ได้ คันอีสานบ้านเฮาเราตำให้มันแหลกๆ แล้วก็บิดเอาแต่น้ำมันลงในโจกในแก้ว แล้วก็เอาน้ำมันแหละครับ จุ่มใส่สำลีเนี่ย เอาสำลีครับ มาแปะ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 ใส่ครับ ก็ซั่นเอาน้ำผ้าสะอาดนะครับ มาโพะใส่นะครับ นี่คือใส่ภายนอกนะครับ หรือบาดนี้ คันมันออกฮ้อนคักๆ ก็ใส่ภายนอกนำ ก็จิบไปพร้อมนะครับ อย่ากินหลายเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นหวัดหั้นนะ จิบจักเป๊กหนึ่งนะครับ เป๊กอึกลงไปนะครับ มันก็สิซอยเข้าไปบรรเทานะครับ บรรเทาอาการที่มันปวดแสบปวดร้อนนะครับ นี่นะครับพี่น้อง สมุนไพรแม่นเบิดครับ นำป่า เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ป่าเนาะครับ นี่พี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นเส้นทางเข้าป่าคือกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นป่ายูคาเพิ่นดอก ในป่ายูคานี่ก็มีครับพี่น้อง สมุนไพร เอานะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากช่องน้อยๆ ของผมไว้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ อยู่ดีมีแฮงสำบายนะครับ สวัสดีครับ